หนึ่ง สอง สาม นั่งลงนอนนอนลงไม่ต้องเราออกไปเอากุญแจมือมา
ผู้หญิงมาลากผู้หญิงมาเอาผู้หญิงมาผู้หญิงนี่ผู้หญิง
นอนลงนอนราบกับพื้นนอนราบกับพื้น ทะเบียนมาแล้ว น้องเปิด เร็วๆ เปิดประตู เปิดประตู ตำรวจเปิดประตู เปิดประตูหยุดตำรวจ เปิดประตู ใครอยู่ในห้องน้ำ เปิด เปิด ใครอยู่ในห้องน้ำ เปิด ไม่เปิดผมพังนะ
พี่สักครู่ค่ะเขาออกมาอยู่แล้วค่ะพี่
ไม่เปิดผมพังนะ
เขาไม่มีอาวุธอะไรเลยค่ะพี่
เปิดครับ
เขาโป๊อยู่แป๊บนึงค่ะพี่ พี่เขา
นับ1 ถึง 3
เขาไม่หนีไปไหนหรอกค่ะพี่
ไม่เราหลบไป
พี่
หนึ่ง สอง สาม นั่งลงนอนนอนลงไม่ต้องเราออกไปเอากุญแจมือมา
ผู้หญิงมาลากผู้หญิงมาเอาผู้หญิงมาผู้หญิงนี่ผู้หญิง
นอนลงนอนราบกับพื้นนอนราบกับพื้น
พี่อย่าทำพี่ไม่เห็นต้องทำอะไรมันเป็นอะไรขนาดนี้
นั่งนั่งนั่ง
บอกให้เปิดก็เปิดดิ
ครับผมคุยดีๆแล้วนะพูดดีๆแล้วนะพยายามให้เปิดง่ายกันง่ายๆแล้วนะ นะผมก็ต้องตาม
ไปนั่งในห้องผู้หญิงสองคนครับ
นั่งนี่พี่นั่งนี่พี่นั่งนี่
ครับ
นะ
นอนราบไปนอนราบไปนอนราบไปนอน
ไปดิ
นอนราบลงไปนอนราบ
นอนกับพื้นครับ
ขา
เข้าใจข้อหากับสิทธิ์ที่ผมแจ้งแล้วนะ
เข้าใจครับ
นะ
มือต้นพี่กุญแจ
เอ้ยเองหมดอิสรภาพแล้วต่ออย่างเนี้ยเองต้องถูกจับกุม
ครับแต่พี่แต่ผมตอนนี้ผมเจ็บมือพี่มันกุญแจมันรัดไปพี่ พี่เอาในข้าวของนี้
คุยดีๆไหมจะคุยดีๆไหม
ผมไม่
ผมสัญญานะช่วยกันแล้วนะ
ครับ
มีแค่นี้ใช่ไหม
พี่ช่วยผม
ข้างหน้ามา
ให้ความร่วมมือหมด
ตอบคำถามตรงๆครับ
ครับ
นอกจากยาเสพติดเราทำอะไรอีก นอกจากยาเสพติด
ทำเครื่องรูดบัตรเนี่ยครับ คนจีน เป็นต่างชาติครับ
ครับ
ก็ติดต่อว่ามันก็มีเพื่อนมารูดบัตร
ครับ
ให้ผมเตรียม หาเครื่องรูดบัตรอะไรเงี้ยครับมารูด
อัดวิดีโอนี่ตามกฎหมายนะรู้ป่ะ
ครับ
รู้ไหม
ทราบครับ
มีใครทำอะไรเราไหม
ไม่มีครับ
เราทำมาประมาณกี่ใบแล้วเนี่ยกี่คนแล้วเนี่ย หนึ่งคนต่อหนึ่งใบเนี่ย
ก็ต้องมี20-30 ใบครับ ก็มี20-30 ใบครับแต่พอตอนหลังเนี่ย ผมก็เริ่มรู้แล้วเพราะว่า บัตรบางใบมันให้กดรหัสพินแล้วมันกดไม่ได้ครับ
รู้ว่า
รู้ว่ามัน ไม่ใช่บัตรของเขาเองฮะ น่าจะเป็นบัตรมาจากการขโมยครับ
รู้สึกผิดไหม
รู้สึกผิดครับ
ยอมไหมเนี่ยคาของเลยเนี่ย
ยอมครับ
แล้วเนี่ย ติดเหรอ
อะไรนะครับ
เล่นเหรอ
ครับ
เหรอ
ครับ
แล้วสองคนนั้นติดไหมเล่นไหม
สองคนนั้นก็เล่นครับ
เล่นนะ
ขอโทษด้วยครับผม สำนึกผิดกับ การกระทำที่ทำมาแล้วที่ทำผ่านไปแล้วครับ ก็อยากจะเตือนให้ ทุกคนระมัดระวังในการ ระมัดระวังในทรัพย์สิน แล้วก็การใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ ไม่ว่าจะเป็น บัตรที่เป็น credit card หรือว่าเป็น ระบบ NFC ที่สัมผัส แตะสัมผัสชำระเงินนะฮะ ก็ต้องระมัดระวังให้มีรหัสมีโค้ดส่วนตัวเก็บรักษาไว้ดีๆครับ ขอโทษด้วยครับ